สวัสดีครับผมพี่ช้างโอ๋ครับสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับสวัสดียามแลงคือเราเหมือนเดิมครับ มื้อนี้เขาก็ได้เอ็นหอยจอกครับพี่น้อง ลวกเอ็นหอยจอกครับมื้อนี้ แล้วก็กระเทียมโดนครับ ที่เด็ดครับของแซ่บครับ แล้วก็ผักกรอบๆนี่ครับผักสลัดกรอบๆ อากาศน้ำพริกครับแจว มาครับผม ซัดเอ็นหอยจอกน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ ใส่จังสีเลยเฮา อืมซัดเลยเฮาคำแรก อืม ครับผม อืม แซ่บเนาะ อืม